เตี้ย
กิน
นี่นะผมกะเพราหมึกครับอืม โปะลงไป โปะไปเลย <laughs> โอ้ลื่นลื่น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> วันนี้ได้หมึกไข่มานะครับ เอาเมนูง่ายๆเลยครับวันนี้ฝนตก <laughs> ทำอะไรไม่ทัน ผัดกะเพรากินดีกว่าครับพี่น้อง นี่ได้น้ำพริกมาด้วยกับพริกกากกากหมูกากไก่ไม่รู้นี่ นำมากินคู่กับน้ำพริก ยังมีกุนเชียงด้วย ไปครับบอมเดี๋ยวไปผัดกะเพราหมึกก่อนนี่หมึกไข่หมึกไข่ หมึกแน่นๆเลยนี่ครับผม ได้ใส่กับ ตำพริกเผ็ดๆพริกเขียวผสมกับพริกแห้งเลยนี่ มาครับผม อืม ดูหมึกดิครับผม ไข่แน่นไข่แน่นทุกตัวเลยนะครับ ดูดิครับผมกำลังเดือดเลยครับอือหือ มาแซ่บด้วยกันครับดูราดลงไปครับ อือหือ เดี๋ยวไข่ดาวมาโปะหน่อยเยิ้มๆ อืม กินไหมเตี้ย
กิน
นี่นะผมกะเพราหมึกครับอืม เอาเต็มๆไปเลยทำกินเองจัดเต็มจัดหนักไปเลย อือหือ นี่หน่อยนี่หน่อยดูดิครับนี่ดูดู โอ้โหไข่แน่นๆเลยนะเจ๊เนาะ อือหือ นี่นะครับเดี๋ยวไข่ดาวโปะหน่อยเดี๋ยวไข่ดาวโปะหน่อย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอไข่ดาวโปะหน่อยนะครับ วันนี้จัดหนักให้เขาหน่อยมื้อพิเศษ นี่ไข่ดาวครับ ทอดไว้เยิ้มๆนะครับ โปะลงไป โปะไปเลย <laughs> โอ้ลื่นลื่น อือหือ เต็มถ้วยเลย <laughs> อืมเอาเต็มที่วันนี้ สวัสดีครับมาครับวันนี้ ทำสองชั่วโมงกินห้าที <laughs> กับขาหมูนี่ ว่าจะถ่ายลง YouTube ถ่ายไม่ไหว ตุนแก๊สหมดถัง <laughs> เนี่ย มาตุนมาตุนมาข้าวต่อ อ่ะช้อน มาครับมาครับ วันนี้เมนูง่ายๆเลย กะเพราหมึกนี่ โอ้โหเอาเจ้าชอบไข่แดงเยิ้มๆดูเลยครับไข่แดง อืม ลองดูก่อนดิ คำแรก
ชิม
อืม ไข่แน่น เนาะ อืมไข่ดาวตัว เยิ้มๆ อืม มาครับผม อืมไข่ดาวเยิ้มนะครับ อืม
ไข่หมึก
อืม
มือไข่
เอาไข่ไหมไข่พะโล้ อืม
อืม
เอามาตุ๋นมาตุ๋นมาข้าวนี่เปื่อยเลยยุ่ยเลยดูดิ
อืม
ราดน้ำส้มไปเลย
อืม
อืม เลือกกินไม่ถูกไง อืม อืมอืม ดูเชียงด้วย มันจะดำมาหน่อยแต่ก็อร่อย <laughs> กุนเชียงนะไม่ใช่นิโก อืม อร่อย อร่อยไหม
อืม
อืม ชมหน่อย <coughs> มาทำให้กินเด้ มาครับผมข้าวเย็น อืม ก็
อืม
เนื้อเยอะแล้วเจ๊เนาะ
ทำไมทอดผิด
เดี๋ยวใหม่ เผ็ด เอาพริกแห้งใส่ด้วยโอ้โหเผ็ดรู้เรื่องเลย อืม เอาไหมเนี่ย
อืมไม่หมด
เนื้อหมดหรอ พอนะฮะงั้น ตอนนี้ก็ได้ อืมดูดิ ไข่แดงเยิ้มๆ ซื้อหมึกมาเท่าไหร่เดียว
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบจัดเต็มเลยถ้าเราไปกินร้านสองจานก็ ร้อยเจ็ดสิบแล้ว <laughs> ทำใหญ่ๆไปเลย เติมให้ ไม่พอเติม ไม่เยอะนะครับผม อืมเติมลงไป อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มาหมึกเต็มถ้วยเลยตอนนี้ สีภรรยาว่าจะทำหมึกผัดหวาน ไม่มีอารมณ์ทำ หาบัตรประชาชนไม่เจอ บัตรประชาชนหาย
หาทั้งวัน
ก็เลยพอได้อดกินเลยกูทีนี้ อืม
เมื่อกี้ก็ส่องดูไม่ไม่เห็นนะเว้ย
อืม เปื่อย
เอากลับมาหารอบนึงแล้วนะ
เหรอเจอเหรอ
ไม่เจอมันอะ หาไฟส่องมันสีฟ้าๆเลยเปิดดู
อืม
มันเก็บไว้ก่อน
อืม
เสียดายของ
ก็กิน
ทอดอย่างนี้ ทอดอย่างนี้
อืม
ถ้าแบบทอดแบบน้ำมันนุ่มอะนะ
อืม
เอาไปทอดไม่ทันหรอ
ทันแล้ว เฮ้ยแต่หมึกอร่อยกว่าเนาะ
ไม่เค็มเนาะ
อืม เขาไม่ได้ดองเกลือไงขึ้นสดจากทะเลเลย
ไม่ช่วงนี้หมึกไข่เยอะชุมพร
ไปกราบไหว้กรมหลวงมาวันนี้โอ้ เขาจัดตรง ที่นั้นใหม่เขาไปฟอกฟอกหาดทราย
อ๋อ
น่าเที่ยวมากเลย
อืม
ทรายนี่ขาวเลยเขารถเขาเอารถที่มา ฟอกชายหาดอะเห็นอยู่
อืม
น่าไปเที่ยวเว้ย เดี๋ยวเราคุรีมาก่อน
อืม
ไปเล่นน้ำแคมปิ้งกันมาครับ อืม
ทำปิ้ง
อืม
ลืม
วันนั้นแคมปิ้ง <laughs> ไปทะเลแคมปิ้งอย่างดี <laughs> แคมปิ้งทอดไม่สุก <laughs> ทอดลูกชิ้นไม่สุก จะร้อนกันก่อนเล่นน้ำเหนื่อยหิวกัน
ตาลาย
ก็สนุกดีนะพูดถึง ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งอะ
ที่จริงไปนั่งริมๆตรงนู้นที่มีร้านค้าซื้ออย่างอื่นด้วย
อืม
มีมีเสือแล้วนะ สั่งเขาอย่างเดียวเขาก็มาส่งแล้วนะ เสือก็ได้ฟรีด้วย
อืม อืม ทั้งอร่อยทั้งเผ็ด โอ้ยคำใหญ่ๆครับผม เลยมีแรงทำงาน ไข่นะ
ยังไม่ได้กินเลยอันนี้
อืม
ไม่เอาแล้ว เอาเลย
อืมไข่เจ้า
อืม
อืม แน่นๆเลย อืม
ไม่ซื้อนะ
ลืมกากหมู
ลืม
<laughs> เนี่ย
อันนู้นอันนู้น อันนู้นอร่อยกว่าไอ้หนังไก่เนี่ยไม่ชอบ
อร่อย เหมือนกับผัดกะเพราจะลืมกากหมูเลยนี่นะครับสั่งได้
ไม่รู้ของใคร
ไม่รู้ของใคร
<laughs> สั่งมาเหมือนกัน
อืมสั่งมาเหมือนกันอร่อยอร่อยเจ้านี้เนาะ
หนังไก่อร่อย ไม่เหม็นหืนเลย
อืมแก่ นี่ของใครไม่รู้ครับอร่อยนี่ชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยอ่านเอา โอ้ย โอเค อืมดูครับเนาะ หนังไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ครับหมู
หมูกระจก
อืม อืม
แต่อร่อยกว่า ข้าวหนังไก่
เราไป หุงข้าวร้อนๆเอาคลุกข้าวแล้วทอดไข่ดาวกินกับไข่ดาวก็อร่อย เนาะน้ำพริกแล้ว ทำไปทำมาลืม <laughs> ลืมกินน้ำพริก อืม
แต่น้ำพริกนี่เหมาะกินข้าวเปล่าๆเนาะ
อืม
ต้มข้าวต้ม
อืม
มีไข่เค็มหน่อย
กับแก้มได้เลยนะเนี่ย เบียร์ทักป่องนะอืม เดี๋ยวพูดถึงเถอะ มีหัวแตก
น้ำ
ไม่ได้กลัวนะเกรงใจมัน อืม อืมกระดูกหลุดหมดเลยเอาไหม
อืม
ดูดิ ส้มราด
เอาออกเลย
อืม ก็บอกไปก่อน เขาไม่ได้
เอาออกไปเลย
เขาไม่ได้ให้โฆษณาหรอก อยากให้ซื้อกินว่ามันอร่อยอร่อยจริงๆอันนี้ นี่ โอ้ยเร่งๆเลย
อืม อืม
สะใจสะใจ อย่างนี้เงินเงินร้อยหนึ่งเดินเข้าร้านอาหารสองคนนี้ร้านอาหารตามสั่งสองคนนี้ไม่มีสิทธิ์ได้กินนะ <laughs> เมื่อก่อนนี้ร้อยหนึ่งเดินเข้าร้านอาหารสองคนนี้มีทอนนะ ยังทอนมาสิบบาทห้าบาท อย่างนี้โอ้โห แต่ก็เห็นใจแม่ค้าอยู่ ทุกอย่างมันต้องขับเคลื่อนด้วยน้ำมันน้ำมันก็ขึ้นเนาะ ของก็แพง
เราก็ต้อง save ตัวเอง
อืมเราก็ต้องมา save ตัวเองอยากกินอะไรก็ต้องทำเองนะครับตอนนี้ <laughs> กินร้านอาหารไม่ไหวละ อืม อยากกินอะไรก็อร่อยเหมือนกันกับร้านเขาแหละ แค่เราไม่มีเวลา
งั้น
น้ำหน่อย อืม ไม่หมดครับ เหลือจะช่วยนี่อีก เอาไปกินกับข้าวเช้าพรุ่งนี้ได้เลย <laughs> ซื้อหมึกมาครึ่งโลใช่ไหม โอเคครับผม นี่นะอย่าลืมไปหาสั่งกิน แคบหมู น้ำพริกกากหมู เอาไปกินกับแกงก็ได้ โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อน เดี๋ยวมาทำคลิปสนุกสนุกอาหารอร่อยอร่อยกินกัน ก็ อย่าลืมกดฝากไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ